วิธีคัดลอกลิงก์เพื่อส่งให้ผู้ที่สนใจมาสมัครสมาชิกกับเรา หลังจากเข้าสู่ระบบสมาชิกแล้ว เลื่อนลงมาด้านล่างสุด จะมีปุ่มคัดลอกลิงก์ กดที่ปุ่มคัดลอกลิงก์ได้เลยค่ะ ระบบจะบอกว่าทำการคัดลอกลิงก์แล้ว ให้กดตกลง หลังจากนั้นเราก็สามารถส่งลิงก์นี้ให้ผู้ที่สนใจได้ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ ได้เลยค่ะ เช่น ทาง ไลน์ หรือ Facebook ตัวอย่างการส่งลิงก์ให้ผู้ที่สนใจทาง ไลน์ เข้าที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่ช่องแชทเพื่อส่งลิงก์ให้เพื่อนหรือผู้ที่สนใจ แตะค้างที่ช่องแชทจะมีคำว่าวางขึ้นมาให้กดวาง ลิงก์ที่เราได้คัดลอกไว้ก็จะแสดงขึ้นมาค่ะ จากนั้นกดส่งข้อความได้เลยค่ะ